Action สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เกาะเฮ
กอยครับผม
หรือว่าอีกชื่อหนึ่งว่า
พอโรไหม
yes เกาะ Coral Island นั่นเองนะคะ ก็วันนี้เรามาในนามของบริษัท
Travel for Fun Fun นะครับผม
ขอบคุณที่จัดทริปสุดพิเศษให้เราแบบนี้นะคะ ก็พาเรามาทั้งกิน กินนี่อาหารเป็นไงบ้างคะพี่นพ
อร่อยบรรยากาศสุดฟินนะครับผม
ดูจากหน้าตาก่อน
บอกได้ คือเนี่ยพุง <laughs> คือเนี่ยพุงไม่ใช่นะ
ค่ะ และนี่นะคะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ
ยังไง
วันนี้ก็คนไม่มากเท่าไหร่นะ พาแบบเป็นส่วนตัว
ถ้าอยากสนใจทริปแบบนี้นะครับ ติดต่อได้ทาง www
Travel
ภูเก็ต
<laughs>
อีกครั้งอีกครั้ง
อ่ะ
ถ้าสนใจติดต่อได้ทางเพจ www
ภูเก็ต for fun fun ค่ะ
หรืออีกช่องทางหนึ่ง
www
ภูเก็ต Travel for Fun Fun เหมือนเดิมครับ
<laughs> วันหลังต้องเตรียมกันมาก่อนนะคะ อันนี้ก็ถ่ายทอดสดนะคะ โอเค อย่าลืมมาสนุกกับเรานะคะ
ครับ บ๊ายบาย